สำหรับคู่รักคู่นี้ค่ะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ขึ้นแท่นคู่รักที่บอกว่ารักกันเลยมากๆคุณผู้ชมค่ะระหว่างนางเอกสาวเบสรักษ์วนีย์คำสิงห์ค่ะแล้วก็แฟนหนุ่มพระเอกชื่อดังตงตงกฤษกรค่ะโดยเรามักจะเห็นโมเมนต์สวีทหวานของทั้งคู่คุณผู้ชมค่ะหลายๆคนก็พากันจิ้นหลายๆคนพากันแบบเขินไปตามๆกันเมื่อดูคลิปของสองคนนี้นะคะบอกเลยว่าทั้งคู่เนี่ยเรามักจะเห็นรูปคู่กันอยู่บ่อยครั้งใช่ไหมคะแล้วมันมีกระแสช่วงนึงบอกว่าเออสองคนนี้เลิกเงียบนะอย่างนั้นอย่างนี้แต่บอกเลยว่ามันก็เป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นค่ะเพราะว่าทางหนุ่มตงตงเองเนี่ยเขาก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับตรงๆเหมือนกันนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนหลายใจแล้วก็เป็นคนเจ้าชู้เออมันก็เลยมีเรื่องราวขึ้นมานะแต่ว่าระหว่างที่คบกับเบสเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีใครนะคะโดยเหมือนก่อนหน้านี้เนี่ยไม่นานมานี้นี่เองค่ะบอกว่าตอนนี้สองปีคบมาสองปีแล้วถามถ้าถามว่ามีอะไรต้องปรับจูนไหมเขาบอกว่าจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่สองปีหรอกสี่ปีห้าปีหรือสิบปีเนี่ยยังไงมันก็ต้องปรับจูนกันเพราะว่ามันไม่ถึงขั้นที่ต้องมีครอบครัวขนาดนั้นตงตงเองมองว่าผมก็ยังต้องเรียนรู้อะไรอีกมากมายเบสเองก็อยากเรียนรู้อะไรอีกมากมายเหมือนกันมันก็เลยต้องปรับจูนกันเรื่อยๆนะคะแล้วมันก็ต้องมีบ้างที่จะมีปัญหากันไม่เข้าใจกันมันก็ต้องปรับจูนกันอยู่ดีมันไม่มีใครหรอกที่แบบคบกันแล้วเข้าใจกันเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงๆก็บอกว่ามันไม่มีแบบนั้นมันก็จะต้องมีอุปสรรคหลายๆอย่างเข้ามาบ้างแล้วในเรื่องที่ส่วนใหญ่ไม่เข้าใจกันก็จะเป็นเรื่องของการขี้งอนซะมากกว่าเป็นเรื่องของอะไรที่แบบ เอ่อความรู้สึกเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยถ้ามันเยอะไปมันก็ต้องมีการพูดคุยกันบ้างมันก็ต้องแบบเออปรึกษากันว่าเอ้ยอย่างเงี้ยเยอะไปนะลดลงได้ไหมประมาณนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าภาพที่ออกมาบนโลกออนไลน์เนี่ยหลักๆแล้วก็จะเป็นไปทางที่คู่ตงตงกับเบสเนี่ยอุ้ยรักกันเหลือเกินสวีทหวานกันเหลือเกินโอ้โหทำอะไรทำคอนเทนต์แต่ละอย่างหลายๆคนก็จิ้นไปตามๆกันชอบคู่นี้มากๆนะคะแต่เขาบอกว่าความรักครั้งนี้ของผมเนี่ยผมไม่สามารถที่จะทำตามในสิ่งที่ทุกคนหวังไว้ได้นะ เอฟ ซี ชอบเนี้ยผมไม่สามารถทำตามได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเออมันก็คงไม่ได้เรียกว่าความรักของผมกับเบสถูกไหมเออถ้าจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้คือจริงๆความสัมพันธ์เขาอาจจะไม่อยากเป็นแบบนั้นก็ได้เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยก็เลยอยากจะให้ เอฟ ซี หรือว่าใครที่ติดตามคู่เขาเนี่ยเคารพในการตัดสินใจของตงตงแล้วก็เบสด้วยเขาบอกแบบนี้นะคะจนล่าสุดต้องบอกว่าค่ำคืนที่ผ่านมาของวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะทั้งคู่ก็มีการไปออกรายการร้องข้ามกำแพงเป็นนักร้องคู่กันแล้วก็พบว่านักร้องหลังกำแพงก็คือไบร์ทนรภัทรวิไลพันธ์ค่ะต้องบอกเลยว่าโอ้โหกระแสเนี่ยกรี๊ดกราดมากๆเลยท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามากดไลค์แล้วก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายนะคะชื่นชมในความน่ารักของพวกเขาแล้วก็พบว่ามันมีบางส่วนผู้ชมขาที่เข้ามาคอมเมนต์ติติงสาวเบสเหมือนกันบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ ตงตงน่ารักมากเลยนะขาวสะท้อนแสงมากดีมากงานดีมากตงตงโอเคเลยแล้วก็บอกว่ารอเลิกกับแฟนแล้วกันแล้วค่อยมาติดตามใหม่เพราะรู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคอะไรอย่างนี้นะคะบางก็บอกว่าไม่ค่อยชอบเลยไม่เคยชอบเลยสักครั้งเลยเบสเนี่ยเบสเป็นผู้หญิงที่สวยนะถ้าอยู่เฉยๆบางครั้งเบสเองก็ทำตัวเยอะเกินไปเล่นเยอะเกินไปจนดูมันล้นๆน่ะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมากเกินไปมันดูเกินงามบางคนก็บอกว่าเฮ้ยไม่โอเคอ่ะอยากดูแบบสนุกสนุกอ่ะแต่มันก็ติดกับผู้หญิงคนเนี้ยเอาผู้หญิงคนนี้ไปเก็บเถอะโอ้โหเรียกได้ว่าก็พูดแรงคอมเมนต์แรงเหมือนกันนะคะบางส่วนเขาก็ดูมองว่าเออถ้าปกติมันก็โอเคหรอกแต่บางทีแบบ acting เยอะไปมันไม่พอดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมากเกินไปเขาก็เลยแบบรู้สึกว่ามันนิดนึงคุณผู้ชมขาเวลาดูรายการแล้วมันจะตะขิดตะขวงหรือว่ารู้สึกไม่ค่อยชอบใจสักเท่าไหร่เขาก็เลยออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นส่วนมากแบบนี้นะคะและนี่คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม